ถามว่าเป็นหยังคนไทยคือต้องการคนขยันและซื่อสัตย์ทุกคน จะว่าแต่คนไทยเถาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นไผก็แล้วแต่เนาะทุกคน และบางคนก็ถามว่าเป็นหยังสาวแพรคือได้บ่อนดีๆ เฮ็ดงานที่ดีนะทุกคน ก็สาวแพรเป็นคนหนึ่งที่สาวแพรจะบ่ค่อยมักเว้าถึงเรื่องที่บ่ดี บ่มีคุณภาพ บ่มีประโยชน์เนาะ มันก็เลยเป็นเหตุผลเนาะว่า สิ่งดีๆนะทุกคน มันพร้อมจะมากับความคิดของเฮาเนาะ ถ้าเฮาคิดดี เฮาทำดี เฮาคิดแต่สิ่งดีๆนะทุกคน เชื่อเลยว่าชีวิตเฮานี่ก็จะพ้อแต่สิ่งดีๆเนาะ ถามว่าสาวแพรนะ พยายามคิดแต่เรื่องดีๆนะทุกคน คิดแต่สิ่งดีๆ และกะภาวนาในใจให้เฮาเจอแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง และชีวิตเฮาก็จะดีเองเนาะจ้ะเนาะ คือที่เห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็เบิ่งตามนี้เลย เพิ่นกะพอเฮาไปเนาะทุกคน เพิ่นให้การซัพพอร์ตมากๆเลย งานที่สาวแพรจะไปเนาะทุกคน มื้ออื่นก็บ่ได้หยุดคือเก่า ต้องไปเฮ็ดงานพิเศษ เพราะว่าสาวแพรเว้าถึงเครื่องดูดฝุ่นเนาะทุกคน เพิ่นก็สั่งซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถุงมืออิหยังต่างๆ แป้งอิหยังต่างๆ คือเพิ่นบ่มีหยัง แม้แต่ถังถูบ้านเนาะทุกคน เพิ่นกะยังเพิ่งซื้อมาใหม่อิหยังเบิด เพราะว่าเพิ่นอยากให้สาวแพรไปซอยงานเพิ่นเนาะทุกคน ในกรณีนี้ถ้าสาวแพรสิใจดำ หรือว่าบ่ไป มันก็สิโหดร้ายเกินไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่นบ่ นี่แหละทุกคนเนาะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนี่เลยอะ แชทกับข้อความกับเพิ่นเนาะทุกคน ก็มีความภาคภูมิใจเนาะ แถมมื้อนี้นะทุกคนเนาะ เป็นมื้อวันเสาร์ เพราะว่ามื้ออื่นน้องแพรวาต้องไปเฮ็ดวันอาทิตย์ เพิ่นก็บอกว่า น้องแพรวา พรุ่งนี้เจอกัน 10 โมงนะคะ ทั้งที่เฮายังบ่ทันได้รับปากเลยว่าเฮาสิไปหรือบ่ เพิ่นก็แชทมาแบบบอก ไลน์มาบอกแบบนี้เนาะทุกคน เฮาก็จำเป็นต้องไปซอยเหลือเพิ่นเนาะทุกคน และกรณีที่เจ้านายว่าอิหยังบ่ทุกคน เพิ่นก็คือแบบว่า เพิ่นก็แบบว่าซัพพอร์ตเนาะทุกคน เพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยัง เพิ่นก็ว่าสุดแล้วแต่ เพิ่นก็ว่าเนาะทุกคน ไหวก็ไปก็แล้วแต่ ขอแต่เฮาเฮ็ดให้มันเต็มที่ บ่ว่าจะเป็นที่เฮาเฮ็ดประจำหรือบ่ บ่ว่าจะเป็นที่เฮาพักอาศัยหรือบ่เนาะทุกคน เฮาก็ต้องอยู่ให้มัน เฮ็ดให้มันได้นะทุกคน เฮ็ดให้มันสะอาด บ่ว่าจะเป็นที่สาวแพรพักเนาะ ที่สาวแพรหลับนอนเนาะทุกคน ก็ต้องเฮ็ดให้มันสะอาด ดูแลมันสะอาด และบ่อนที่เฮาไปเฮ็ดพิเศษเนาะทุกคน สำคัญก็คือเฮ็ดให้มันสะอาด และบ่อนที่เฮาเฮ็ดปัจจุบันนะ ทุกอย่างคือเฮาต้องเฮ็ดให้มันเต็มที่เบิดทุกคน ถ้าเฮาไหวมันก็เป็นสิทธิของเฮา เพิ่นก็บ่ได้ห้ามทุกคน ถึงเพิ่น เฮาสิกินเงินเดือนเพิ่น เพิ่นสิจ้างเฮาเป็นเดือนเนาะทุกคน ในกรณีนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ความโชคดีของสาวแพรนะทุกคน ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้าทุกคน นี่น้องแพรวากำลังเลิกงานเนาะ <laughs> มื้อนี้สดๆ ร้อนๆ เลยทุกคน แต่ก็เลยแบบสิมาขอเล่าตอบคำถาม FC ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าสาวแพรวาวันอาทิตย์นี้เจ้าสิได้ไปเฮ็ดงานพิเศษอีกบ่ จั่งซั้นจั่งซี้นะทุกคน ว่าเจ้านายอนุญาตให้ไปบ่ หรือว่าแนวใดเนาะทุกคน ก็คือจะมาเว้าเนาะว่าเจ้านายบ่ได้ว่าอิหยังบ่ ทั้งที่แบบว่ากินเงินเดือนเพิ่นเนาะทุกคน คือเพิ่นจ้างเฮาเป็นรายเดือนแล้ว แต่ว่าเพิ่นแค่อยากให้เฮาพักผ่อน อยากให้เฮาหยุดเนาะวันอาทิตย์เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่านี่ในกรณีนี้เฮาผัดไปฮับหางานพิเศษบ่อนหั้นบ่อนนี้เนาะ เพิ่นว่าจั่งใดบ่ เพิ่นบ่ว่า เพิ่นบ่ฮ้ายบ่ น้องแพรก็จะมาตอบคอมเมนต์เนาะว่าเพิ่นบ่พอใจบ่ หรือว่าแนวใดเนาะทุกคน ว่าเพิ่นเว้าอิหยังให้บ่ หรือว่าอิหยังนะ กะถ้าว่ามองในมุมแบบกลับกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนอื่นเขาก็อาจจะคิดว่ามันบ่สมควร มันบ่เหมาะสมเนาะทุกคน ว่าสิมีนายจ้างคนใดที่จะใจดีขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ต้องสิใจดีขนาดว่าให้ลูกน้องที่กินเงินเดือนตัวเองอะ ไปฮับงานพิเศษ ไปฮับงานนอก กะสิมีอยู่เนาะทุกคน 100 คนกะอาจสิมีอยู่ประมาณ 100% อาจสิมีอยู่ประมาณ 30% เนาะทุกคนเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ สาวแพรคิดว่า แต่ว่า 1 ใน 3% หั้นกะคือ อย่างเช่น 10% เนาะทุกคน ใน 3% ก็สิมีเจ้านายของสาวแพรที่สาวแพรเฮ็ดงานอยู่ เว้าจั่งซี้ซะ เพราะว่าวันที่ไปกินข้าวเนาะทุกคนเนาะ ที่เพิ่นพาไปกินข้าวนะ เพิ่นก็สิถามว่า ที่จริงเพิ่นก็สิถามว่าเป็นจั่งใดเนาะ ไปเฮ็ดงานจั่งซั้นซี้ เฮ็ดให้เขาสะอาดบ่ ต้องเฮ็ดให้มันเรียบร้อยเด้อ อิหยังต่างๆ นานาเนาะทุกคน เพิ่นก็มีแต่สิถามในนี้นะทุกคน แล้วเพิ่นก็สิถามว่า เอ้า เขาให้หลายปานใด อิหยังประมาณนี้เนาะ สาวแพรก็บอกว่าเขาให้ 1,000 เนาะทุกคน โห เพิ่นว่าคือให้หลายแท้ เพิ่นว่า ถ้าว่าเขาให้หลายแนวนี้ เฮาต้องพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดเนาะ เพิ่นว่าต้องทำให้มันดี เฮ็ดให้มันสะอาดเด้อ เพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าแสดงว่าเขาไว้วางใจเฮา บัดนี้สาวแพรก็เลยถามว่า อาเนาะ เอิ้นอาก็แล้วกัน เพราะว่าสาวแพรเอิ้นเพิ่นว่าคุณอาเนาะ สาวแพรก็เลยเอิ้นเพิ่นว่าคุณอาค่ะ สาวแพรก็เลยถามว่า คุณอาบ่ว่าอิหยังบ่ ในกรณีที่สาวแพรไปเฮ็ดงาน ฮับงานพิเศษ แล้วก็เลยบอกเพิ่นว่าเนาะ ก็ต้องประนมมือขอบคุณเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ให้โอกาสสาวแพรเนาะทุกคน ให้สาวแพรได้ไปเฮ็ดงานพิเศษ มีรายได้เสริมในวันอาทิตย์จั่งซั้นซี้เนาะ โดยที่คุณอาบ่ว่าอิหยังเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า โอ๊ย บ่ว่าดอก เพิ่นว่าบ่มีปัญหา อันนี้ก็คือแล้วแต่ความสมัครใจของสาวแพรเนาะทุกคน ว่าสาวแพรจะไปเฮ็ดบ่ เพราะว่าเว้าง่ายๆ คือมันหยุดแหละเนาะทุกคน มันเป็นวันหยุดของสาวแพรแหละเนาะ มันเป็นพักผ่อน วันพักผ่อนของสาวแพร ถ้าสาวแพรไหว ก็ไปได้อีหยังพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าบ่ไหวก็บ่ต้องไป เพิ่นก็บ่ว่าเนาะ และว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่เฮาจะไปเฮ็ด ซื่อสัตย์สุจริตเนาะ ต่อหน้าที่การงานที่เฮ็ดทุกคน สองก็คือเฮาต้องขยันหมั่นเพียร และเฮาต้องแบบว่าอดทนเนาะทุกคน และสิ่งสำคัญที่สุดนะก็คือเฮาไปเฮ็ดอีหยังก็แล้วแต่ เฮาสิไปเฮ็ดอยู่ไสก็แล้วแต่ เฮาก็คือเฮ็ดให้มันดีที่สุด ทำให้มันดีที่สุดเนาะทุกคน เฮ็ดให้มันสะอาด เฮ็ดให้บุคคลใดหรือว่าท่านใดหรือว่าบ้านใดที่เฮาไปเฮ็ดนะทุกคน เฮ็ดให้คนคนนั้นนะถืกใจแล้วก็พอใจเนาะทุกคน ภูมิใจในฝีมือของเฮา ถามว่ากรณีนี้สาวแพรภูมิใจบ่ทุกคน ก็บอกเลยว่าเพิ่นคือสิภูมิใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าบ่ภูมิใจนะ เพิ่นคือสิบ่อยากให้สาวแพรไปอีก แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่า เพิ่นเนาะ เพิ่นซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาเนาะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนเห็น พอสาวแพรมาเฮ็ดงานอีหยังต่างๆนานาทุกคน ลูกชายของเพิ่นก็รู้สึกแบบว่าชอบแล้วก็ถืกใจเนาะทุกคน ลูกชายลูกสาวก็ถืกใจแบบอยากให้มาซอยเฮ็ดอีกเนาะทุกคน เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามาซอยเฮ็ดแน่เนาะทุกคน ทั้งที่สาวแพรบอกว่าเพิ่นจะมีเครื่องดูดฝุ่นน้อยๆเนาะทุกคนเนาะ และบัดนี้สาวแพรก็เลยบอกว่า อ๋อ ถ้าว่ามันมีเครื่องดูดฝุ่นใหญ่ๆอีหยังประมาณนี้นะทุกคน มันก็สิสะดวกสบายกว่านี้แน่ และมันก็สิสะอาด สะอาดคือในที่นี้คือสาวแพรเป็นคนที่แบบว่ามักใส่เครื่องดูดฝุ่นเนาะทุกคน มักดูดฝุ่นในซอกหลืบๆอีหยังต่างๆทุกคน คือสาวแพรจะมักเลยแหละ เพราะว่ากรณีที่เฮาเอาผ้าเช็ดอะทุกคน เวลาทำความสะอาดเนาะ แม่นก็จริงว่าเฮาเอาผ้าเช็ดแล้วนี่ แต่ว่าในกรณีนั้นคือเฮาจะเปลืองผ้า แล้วก็เปลืองผ้า แล้วก็อีกทีหนึ่งคือเฮาแบบ มันจะเป็นหยังทุกคน ผ้าหรือว่าเป็นบางอย่างอะเนาะ ผ้าบางครั้งอะมันก็จะเป็นขนเนาะทุกคน มันก็ยังเป็นคราบเป็นขนคือเก่า มันก็เลยจะบ่สะอาด แต่ในกรณีสาวแพรแบบว่ามักเครื่องดูดฝุ่น เพิ่นก็เลยบอกว่า โอ้ เครื่องดูดฝุ่นแบบใด เดี๋ยวบอกพี่ พี่สิสั่งซื้อมาเนาะทุกคน สั่งซื้อมาทุกคน ในราคาที่ 1,000 กว่า 1,900 เนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่างที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนะ คือแบบ ในเมื่อเพิ่นซัพพอร์ตเฮาขนาดนี้ทุกคน ทางเจ้านายของสาวแพรเนาะ เพิ่นก็ซัพพอร์ตอยากให้สาวแพรไป แล้วแต่ที่สาวแพรไหว สาวแพรก็ไป เพราะว่าในกรณีที่สาวแพรไปอะ คือสาวแพรไปได้ทุกคน ไปเฮ็ดงานพิเศษ เพราะว่า ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน เสียงมันดังเนาะ สาวแพรออกมานั่งอัดคลิปข้างนอก เพราะว่าคือสาวแพรไปนี่ เพราะว่าวันอาทิตย์นี่ เพิ่นให้สาวแพรแบบว่าไปสายได้นะทุกคน คือสาวแพรไปไว ถ้าสมมุติว่าให้สาวแพรเข้างานแบบ 8 โมง เลิกงานแบบ 5 โมงอีหยังประมาณนี้ สาวแพรคงจะบ่มีโอกาสได้ทำงานพิเศษทุกวันอาทิตย์นะทุกคน เพราะว่าสาวแพรเวลาที่สาวแพรเฮ็ดงานประจำนะทุกคน บอกเลยว่าสาวแพรเต็มที่กับงานมากๆเลย สาวแพรเฮ็ด ເຮັດຕະຫຼອດທຸກຄົນ ເຮັດຕະຫຼອດເລີຍ. ເຮັດໃນກໍລະນີນີ້ຄືເຮັດແບບໃດ ເຮັດໄປເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆ ບໍ່ໄດ້ມີເວລາຕ້ອງມານັ່ງພັກເບຣກ 1 ຊົ່ວໂມງ ຫຼືວ່າ 30 ນາທີຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ຄືບໍ່ໄດ້ມີເວລາທຸກຄົນ. ມີເວລານັ່ງພັກເບຣກກໍຄືຊ່ວງເວລາທີ່ສາວແພກິນເຂົ້າ. ພໍສາວແພກິນເຂົ້າແລ້ວ ສາວແພກິນເຂົ້າເສັດປຸບອະທຸກຄົນ ຄຳເຂົ້າຍັງແບບຄ້ຽວໃນປາກ ກໍຄືສາວແພກໍຕ້ອງຍ່າງເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ໄປເລື້ອຍເປື່ອຍຂອງສາວແພນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າມັນຈະໄດ້ບໍລິຫານເວລາໃຫ້ທັນເນາະ ເພາະວ່າກຳນົດເວລາຂອງສາວແພນີ້ຄື 6 ໂມງແລງເນາະທຸກຄົນ ທີ່ຕ້ອງເລີກງານ ແລະສາວແພກໍເລີຍຄິດວ່າ ບາງຄັ້ງອະກໍປາໄປທຸ່ມ 1 ຫຼືວ່າ 6 ໂມງເຄິ່ງ ຫຼັກໆກໍຄື 6 ໂມງເຄິ່ງເນາະ. ແຕ່ສາວແພກໍຍັງແບບມີຄວາມດີໃຈ ເພາະວ່າເຮົາແບບວ່າໂຟກັສເລື່ອງວັນຢຸດຕົງນີ້. ແຕ່ໃນກໍລະນີນີ້ ຖ້າວ່າສາວແພຢາກຢຸດ ແລະເປັນຫຍັງສາວແພຄືຕ້ອງໄປເຮັດງານພິເສດວັນອາທິດ ເພາະວ່າໄປສາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປສາຍ ແລະກະອີກຢ່າງໜຶ່ງກະ ເພິ່ນກະເປັນຄົນນິໄສດີໜ້າຮັກເນາະທຸກຄົນ. ຢ່າງເຊັ່ນເນາະ ຖົງມືສາວແພບໍ່ມີນະທຸກຄົນ ເພິ່ນກະຊິຕຽມການໃຫ້ເບິດ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຖົງມື ເຄື່ອງດູດຝຸ່ນເນາະທຸກຄົນ ຄືແບບແມ້ແຕ່ຖັງຖູບ້ານນະທຸກຄົນ ເພິ່ນກະຍັງສັ່ງຊື້ມາໃຫ້ສາວແພແບບໃໝ່ເລີຍ ແກະກ່ອງວັນທີ່ສາວແພໄປເລີຍອະ. ກໍຄືແບບເໝືອນກັບວ່າເຂົາຕ້ອງການຢາກຈະໃຫ້ເຮົາມາຊ່ອຍທຳຄວາມສະອາດທຸກຄົນ ແລະມັນກໍບໍ່ໄດ້ເຫຼືອບ່າແຫຼກແຮງສາວແພເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນບອກວ່າ ສາວແພບອກວ່າສາວແພມາໃຫ້ໄດ້ນະ ທຸກອາທິດກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຂໍຢ່າງດຽວຄືບໍ່ມາເຊົ້າ. ເພິ່ນກໍເລີຍບອກວ່າ งั้นพี่ให้หนูมาประมาณ 10 โมงได้ไหม ເພິ່ນວ່າແນວນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຫວາຍ 10 ໂມງ ສາວແພກໍບອກວ່າໄຫວ ເພາະສາວແພຕື່ນປະມານ 9 ໂມງເຄິ່ງເນາະທຸກຄົນ ອາບນ້ຳນິດໆໜ້ອຍໆ ສາວແພກໍໄປປັ່ນຈັກກະຍານໄປເຮັດງານເນາະ. ກໍລະນີນີ້ກໍເລີຍແບບ ມັນກໍເປັນເລື່ອງລາວດີໆນະທຸກຄົນ. ແລະພໍຕອນທີ່ສາວແພຈະອອກມານີ້ເນາະທຸກຄົນ ພໍສາວແພແລ້ວງານ ເຈົ້ານາຍກໍຖາມວ່າ ມື້ອື່ນນີ້ໄດ້ໄປໃສບໍ່ ໄດ້ໄປເຮັດງານພິເສດຢູ່ນີ້ອີກບໍ່ ກໍຄືໄປເນາະທຸກຄົນ. ສາວແພກໍເລີຍຖາມລາຍລະອຽດເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນໃຫ້ເຂົ້າປະມານ 10 โมงເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ໃຫ້ເລີກຊ່ວງບ່າຍ ເພາະວ່າກະຢາກໃຫ້ໄປຊ່ອຍທຸກອາທິດແບບນິດໆໜ້ອຍໆນະທຸກຄົນ ເພາະບໍ່ໃຫ້ມັນເລີະອີ່ຫຍັງຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ ແບບວ່າໄປຊ່ອຍເພິ່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນຢູ່ໂຕແບບສີ່ຄົນເນາະທຸກຄົນ. ພໍສີ່ຄົນແລ້ວບັດນີ້ຄືຕ່າງຄົນຕ່າງອອກໄປທຳງານຂ້າງນອກນະ ພໍຈະມີເວລາແບບນິດໆໜ້ອຍໆ ກໍຄືຊ່ວງຄ່ຳນະທຸກຄົນ. ແຕ່ຄືແບບຢ່າງງ່າຍໆ ຄືເໝືອນສາວແພນີ້ແຫຼະເນາະ ສາວແພກໍທຳງານເນາະ ກັບຫ້ອງກະຄ່ຳ ຄ່ຳ ຄ່ຳ ກໍບໍ່ມີເວລາທຳຄວາມສະອາດຫ້ອງດອກທຸກຄົນ ນອກຍົກເວັ້ນຈາກວັນອາທິດ ຫຼືວັນເສົາ. ຢ່າງເຊັ່ນກໍລະນີເນາະ ວັນເສົາສາວແພເລີກງານຊ່ວງບ່າຍເນາະທຸກຄົນ ພໍຄ່ຳໆແດ່ຈັກໜ່ອຍ ສາວແພກໍຕ້ອງໄປທຳຄວາມສະອາດ ເພາະວ່າວັນອາທິດສາວແພຕ້ອງໄປທຳງານພິເສດເພີ່ມເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຄືຄວາມຂະຫຍັນຂອງສາວແພນະທຸກຄົນ ແລະກໍຄວາມຊື່ສັດສຸດຈະລິດຕໍ່ໜ້າທີ່ການງານ ເລີຍເຮັດໃຫ້ສາວແພພົບພໍ້ແຕ່ສິ່ງດີໆ ງານດີໆນະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຢາກຈະ เล่าประสบการณ์และก็เหตุการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องฟังเด้อจ้าเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ละพ่อแม่พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังแฮงใจให้น้องแพรวาเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังแฮงใจค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้น้องแพรวาแหน่เด้อทุกคน และสิ่งสำคัญก็ต้องขอขอบคุณเนาะ นายจ้างของสาวแพรทุกๆคน และทุกๆคน คนไทยที่เพิ่นให้โอกาสมอบแต่สิ่งดีๆให้สาวแพรนะทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณเนาะ โตของสาวแพรเองนะทุกคน ที่เฮายึดมั่นในคุณงามความดีเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย